ตอนนี้ที่ท็อปเจริญนะครับ ตรงเซ็นทรัลพระรามเก้านะ มีโปรโมชั่นนะครับ ลด 70% อันเนี้ย 9,800 เหลือเท่าไหร่
2,940 บาท
เหลือ 2,940 บาท ให้ตายเลยครับ ลดถึงเมื่อไหร่ครับ
ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมค่ะ
31 พฤษเอ้ย ใกล้แล้วนะ วันนี้ก็อีกไม่กี่วันเอง เดี๋ยวผมพาไปดูนะว่ามีอะไรบ้างนี่เดี๋ยวผมพาดู อันนี้คือลดทั้งร้านเลยใช่ไหมครับ 70% ผมเจาะให้ดูใกล้ๆ เอาไฮไลท์ก่อนแล้วไฮไลท์เลยนะ Rayban ครับเนี่ยให้ดูใกล้ๆ อันนี้เลยของแฟนผมจัดไปนะ 9,800 เสียงอาจจะอู้ๆหน่อยนะ ใส่หน้ากากอยู่ไม่มีทางเลือก ให้ดูครับ ให้ดู ให้ดู ไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะ ดูไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็สวยนะ สายอุกเล่ก็มีนะครับ เห็นไหม อุกเล่นี่ก็ อันนี้ 18,800 ลด 70% ก็ลดไป 7,000 นะครับ เหลืออยู่ 3,000 นิดเดียวเองนะเนี่ย โอ้โห มี Cartier ด้วยนะครับ Cartier อันนี้เซนจูรี่ นี่คืออะไรโปโลอ่ะ ผมก็ไม่ได้ใส่แว่นมองไม่เห็น นะก่อนหน้านี้ถ้าตามรีวิวผมนะ ผมก็เพิ่งไปตัดแว่น Rayban ของโปรโมชั่นท็อปเจริญเหมือนกันนะ ไปดูนี่บ้าง เอามานี่ อันนี้ก็ลด 70% เหมือนกันนะครับ นี่นะ นี่นะกุชชี่ โค้ช เยอะมาก โค้ชอันนี้เท่าไหร่ 9,800 ก็เหลือ 3,000 3,000 ถูกไหมล่ะ นะครับ เอามันนี่ เอามันนี่ ข้างล่างก็มี ลาด้าก็มีนะครับ ลาด้าเห็นไหม แต่มาถูกใจอันแรกคือ Ray-Ban อันนี้จริงๆ โดนใจราคาถูกด้วย เห็นไหม อันนี้คือเพิ่งจะเริ่มจอดรถเองนะเพิ่งจอดรถเข้าห้องน้ำเดิน เดินปุ๊บสะดุดแว่น แท้ 70% เรียบร้อย
ถูกกว่าซื้อญี่ปุ่น
9,800 เหลือ 3,000 นะ 2,900 กว่าบาท ถูกกว่าไปซื้อญี่ปุ่นอีก สบายใจไปแล้วนะครับ ลด โปรโมชั่นนะ 70% ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ อีกไม่กี่วันนะครับ ฝากไว้แล้วกัน รีบๆหน่อย ใครสนใจ ท็อปเจริญเซ็นทรัลพระราม 9 นะครับ ฝากไว้แล้วกันวันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับ EasyEasy6395 นะครับ ประเภทแบบว่า ด่วนๆนะ วันนี้ ไม่ได้มีอุปกรณ์ถ่ายทำอะไรเลย ประมาณนี้ครับ ฝากไว้แล้วกันครับ ใครสนใจมาจัดการไปนะไปละ สวัสดีครับ